ก็ตามนั้นแหละฮะ ข่าวเฟลข่าวฟาว ดูว่าข้าวไม่รู้ว่ามีอะไรมากมาย เหมือนเป็นแพทขายของ คือกูอยากรู้ไหมเนี่ย มี comic ให้ดูด้วยนะเว้ย comic แบบถึงใจ รู้สึกว่ามีแปลไทยด้วยในเว็บนะฮะ ถ้าเปลี่ยนเป็น client ภาษาไทยก็แปลไทยครับผมอ่ะที่ที่ยังไม่อัพน่าเป็นเพราะว่าเขียน comic เพิ่งเสร็จ ยินดีต้อนรับสู่ศึกชิงบัลลังก์สู่ศึกบัลลังก์วิบัติคราวฟอร์เป็นเวลากว่าทศวรรษแล้วที่สกายราดเบดและเวนฟูดูเหมือนว่าจะมีความเกี่ยวพันกับผู้เล่นที่สายตาคมบางคนสังเกตเห็นว่าทั้งคู่มาจากเมืองเดียวกัน ดูเหมือนจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกันหน้าตาคล้ายๆกันนะออกแบบคล้ายกัน และอาจไปถึงคู่รักด้วยซ้ำน่าลึกลับใช่ไหมล่ะ ก่อนหน้านี้เราได้ปล่อยการ์ตูนไขปริศนาเหล่านั้น แต่ก็ดันสร้างปริศนาอันยิ่งใหญ่กว่าเดิมทำไม พวกนายถึงมาโพสต์การ์ตูนแทนที่จะปล่อยอัปเดตล่ะฮะ จริง ไอ้เวนตอนนี้เราได้ไขคำตอบเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเราเพิ่งเปิดตัวตลาดมิดเกต ซึ่งเป็นบทแรกของกิจกรรมมหากาพย์ต่อเนื่องนามว่าศึกบัลลังก์วิบัติ ที่เปี่ยมไปด้วยฮีโร่และตำนานรางวัลไม่ซ้ำใคร แค่ในบทนี้บทเดียว คุณจะได้พบกับชุดเซ็ตเครื่องแต่งกายท่าเยาะเย้ยคลิป emote emoticon ใหม่ๆ นับหลายโหล ว่าแต่เราหลงลืมอะไรไปหรือเปล่านะอ๋อมีอาคาน่าสองตัวชุดด้วยกัน มันหลุดมาตั้งนานแล้วปล่อยอะไรนะหลุดในไฟล์ patch ตั้งแต่ปีมาโวแล้วสำหรับตัวละครหลักของศึกบัลลังก์วิบัติแต่ละตัว แล้วศึกบัลลังก์วิบัติคืออะไร มันแปลกใหม่ที่เราอยากจะลองกันมาสักพักแล้วบอกว่าใหม่ของเราหมายถึงใหม่จริงๆ ใหม่เลยมันหลุดมาตั้งนานแล้วไฟล์มันเนี่ยเป็นวิธีใหม่ในการเล่าเรื่องราวนำเสนอรางวัลทำให้ชัยชนะทุกเกมของ Dota ทูสนุกยิ่งขึ้นชัยชนะอีกแล้วกูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่า มึงอย่าจัดกิจกรรมที่เกี่ยวกับชัยชนะ โดยเปิดให้ผู้เล่นทุกคนสามารถเล่นฟรีได้แล้วตอนนี้ จับจองที่นั่งกันได้ แล้วก็หาเว็บไซต์ที่รับปั๊มก็พอนะครับผม โคตรโหดเลย ไหนล่ะ ทวงคืนบัลลังก์อ่านการ์ตูน เดี๋ยวค่อยอ่านแล้วกัน เปิดไว้ก่อนผจญภัยรอคุณอยู่ เย้ ว้าวว้าวรับโทเค็นเมื่อเล่น Dota ไม่ฮิตซ้ำกันใช้ token unlock ผ่านอ่าก็คือถ้าเติมเงินก็ปลดล็อกไป Free nuker token start your quest claim token claim ก็คือมี reward invoker อะไรทุกอย่าง ดำดิ่งแผนที่เต็มไปด้วยรายละเอียดที่มีส่วนร่วมอ๋อ โอ้มี dialogue ด้วยเหรอเนี่ยคือกูต้องรู้ไหม น่ารู้แหละเอาไปปุ๊บ trade แล้วก็โอ้มีกดตรง map มีอันนี้ด้วยโอ้มีมินิเกมด้วยโอ้ Stardew โอ้ อยากเล่นตกปลามากเลย รางวัลสมบัติมาพร้อมกับสมบัติที่แตกต่างกันสองหีบรวมเป็นสองชุดเซ็ตยี่สิบสี่ชุดสามารถปลดล็อกบางชุดได้โดยเพียงแค่เล่นเกมต้องชนะด้วยไหมแพ็คนักเบิกทางแห่งมิดเกตโอ้ เท่าไหร่สองร้อยแปดสิบบาทก็คือจะได้ Candy Work Craven Candy Stack Candy Work Craven Relo อ๋อ คือเนี่ยก็คือสามารถเหมือนเหมือนถ้ำเหรอมั้งอะไรเงี้ยเออเป็นเคอร์เรียวอร์ดอาคาน่าอะไรเงี้ยเป็น trade แล้วก็ตัว Double Down Double Down ก็คือ เอ็ม เอ็ม อาร์ คุณจะพุ่งแบบถึงใจลบสองเท่าแล้วก็บวกสองเท่า เทพีสกรีออกที่กำลังจะตายมอบพลังสุดท้ายให้กับเธอให้กับเวนฟูสปิริตแล้วก็สกายราดเมดแลกมาด้วยหนึ่งเงื่อนไขพวกเขาต้องใช้มนต์ดำของเธอเพื่อโค่นล้มราชินีจอมทรยศแห่งสกายแรดโอ้ว้าวใครถามอ่ะสุดยอดไปเลยไหนดูซิโอ้มีร่างสีทองด้วยเกือบ original โอ้ วู โอ้โว้ว้าวโดนเซเลนเห็นชัดกว่าเดิมใครจะใช้วะเนี่ย แต่มันเท่ดีนะเพื่อนจะได้รู้ว่าใครโดน โอ้ ไอตอสเป็นเอฟเฟกต์ด้วยว่ะ อ๋อดีนายแบบเท่ๆรูปแบบพิเศษปลดล็อกว้าวอีสาวสกายราดเมดไม่ใช่นี่อันนี้เป็นเวนฟูตีนไก่เหมือนกันมันก็คือเวนฟูมันก็คือเวนฟูที่สีผิวมนุษย์ นี่มันคือตัวนี้เนี่ย โอ้บินได้ด้วยเหรอ โอ้โห สตันทอง เวฟทองด้วย yeah swap swap โอ้ฟอร์ตับเอฟเฟก ง้อเวลาตายมีร่างทองด้วย สวยเด่น ดีนายเหมือนกันโอ้ อะไรวะดูชุดเซตต่อครับคนดูรวบรวมเซตหายากเกรดคิงคริสตัลไมเดนฮูดวิงอีกมากมายมีโป้ดาวเรนเจอร์มาพร้อมกับท่าเยาะเย้ยแบบใหม่ๆอะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะอะไรวะเนี่ยโอ้ สี่ act มึงอุตส่าห์ทำมาตั้งสี่ act act แรกก็เกือบไม่รอด นี่ไง กล่องไอ้เนี่ย Call for Treasure one Treasure โอ้โห อีกาพญายม ปาดเปรียวใช้ได้ มันต่างจากเดิมตรงไหน มึงเอาดีๆ มึงจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง Horizon Zero Dawn โอ้ ว้าว Insect แมงคาม เฮ้ย คาบูโตะ อะไรวะเนี่ย มึงเอาอีกาด้านหลังมาทำไมเนี่ย โอ้ นี่ไง ตัวตลก คราวที่ว่าตัวตลกอะตลกมาก อีเจเหมือนเอ่ออะไรนะ ที่อยู่ใน หนึ่งศูนย์หนึ่ง Dimension อะอะไรสักอย่าง เออ คุยล่ะ What the hell ชื่อวอร์ดอลาดิน เวทคิงถอดหมวก เอาปีกสกายลาดเบดมาใส่ โอ้ my god ว้าว ดีไซน์ไม่ต้องสีสันอย่างเดียว What the hell เอ้ย มีโป้ Holy Mother หมวกหน้าไม่เปิดแถมยังเปียพุ่มอีก ลุงลัง ชิบหายวายป่วง ทำไปทำไม โอ้อันนี้คือแรสุดเลยเหรอ เบบี้โลชาน โอ้ ไม่มีการันตีด้วย โอ้ my god เอาสล็อตไหนใส่อะไมเดนน่ะ ได้แค่กระทาไปใช้กระทาก็มีแต่อันสวยๆกระโปรงมึงนี่เจ้าเดียวกันกับลีน่าปะเนี่ย มึงจะทำเฉิดไปไหนเนี่ย ไหนดูกล่องกล่องสองเนี่ย โอ้โห ตูดนี่ยังกับหนอนหนอนด้วง หนอนชิเมโจไดหนอนชาเขียว ไม่มีเปลี่ยนแปลงอะไรเลยมีแต่ปีกกับตูด โอ้ พี่น้องบัตรซิกเกอร์ตัวเมื่อกี้เลย โย่พี่ริมซิลิฟูมึงน่าจะอยู่ธีมฮาโลวีนนะ เอาจริงแล้ว มึงน่าอยู่ Rise of Ronin อันนี้ มึงไปอยู่กับมา กิฟฟอน มึงเอาโคโต้มาขี่กิฟฟอนได้ยังไง มันของเชนกับดิรับเตอร์ โอ้ ในที่สุด เอ เอ ก็มีเซตที่ดูแปลกตา ไอสัตว์เอ้ย หัวสเปกเตอร์ ผสมเทียนโปรเทคเตอร์ เป็นเซต Hoodwink ที่ระยำใจมาก ข้อดีของมันคือหมวกของมันเว้ย มันจะคล้ายคิมสัน สูตรรวมร่างกับสกายลาดเมดโว้โหมาพร้อมท่าทอนสุดยั่วตีน วู้บลัดเรนเจอร์ โอ้โห สวยนั่นเนี่ย เป็นเล่น ขอดูสไตล์อีกตัวหนึ่งก่อน อ๋อ ไม่มีให้ โอ้โห ระยำใจมาก อะไร อะไรวะ อะไรอ่ะอาวแบ อะไรวะ เป็น ultra rare ได้ไงวะเนี่ย นี่เอฟเฟกต์เพิ่มให้ปะเนี่ย
Yourself. Well, not me. Already made up my mind.
ปวดหัวว่ะ อยากปิด stream เลย โอเค กล่องผ่านไปแล้วผม เปิดเผยเรื่องราว สี่ บทต่อเนื่อง ยาวไปทั้งปี โย่เปิดปลดล็อกเดือนพฤษภาเนี่ยเหรอ โอ้ย พฤษภามิถุนากรกฎาอู้แสดงว่าไม่มี patch เหี้ยอะไรอัปเดตจนเดือนเจ็ดเลย เอาอ้าว หมดแล้วเหรอ What the fuck อ้าวเอาแล้วแล้ว changelog อ่ะ What the fuck Dota ทู ขายของ โอ้ Dota ทู ขายของไอ้เหี้ยไอ้ patch ขายของ Ringmaster กูอยู่ไหนไม่มีความเกี่ยวข้องเหี้ยอะไรกับ Ringmaster สักตัวเลย The Desert of Do It อันนี้น่าจะเป็นแพ็คขาย Do It Foresight Wax นี่ไม่รู้ว่ะไอ้เอเอมาย้อมแมวขายกับไมเดนอีกรอบป่ะเนี่ยแต่น่าจะรวมๆก็คือเป็นเนื้อเรื่องของสกายราดกับเวนฟูนี่ยาวจนถึงเดือนเจ็ดเลย Riyadh Masters แต่คิดว่าแม่งน่าจะชนเดือนแปดด้วยซ้ำเนี่ยเห็นป่ะสิบแปด April ถึงอักเนี่ย August เนี่ยกูสามไม่เปิดเว็บเพื่อที่จะมา reaction อ่าน patch เพื่อให้รู้ว่า อี เอส แอล Birmingham ครั้งต่อไปมันจะสุดยอดแค่ไหนคนดูได้เล่น patch เก่าเอ๊ะกูถามจริงข่าว fail อ่ะกูต้องซื้ออะไรบ้างกูถึงได้เคอเรียเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่คีปอุ้ยคีปมันเท่งวะไอ้คีปเป็ดมันเท่เหรอ เรียกว่าเป็ดเรื่องถึงแม้มันจะเป็นนกมึงเติมทุกนัดเลยทั้ง bundle ทั้งระยำใจ อ๋อห้าร้อยนี่หรอได้สอง side quest custom keep อ๋อโอเค good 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 quest reward Pathfinder pack อ่านยาวเลยเนี่ยในที่สุดกูก็ได้ fireball got it how to play explore เล่น Dota ในกิจกรรม Call for Event จะได้โทเค็นมาเล่นฮีโร่ที่ไม่ซ้ำเพื่อที่จะได้โทเค็นอ่านี่ไงโทเค็นต่างกันไปใช้โทเค็นเพื่อเปิดปลดล็อกเส้นทางผ่าน ตัวของเนื้อเรื่องแล้วก็ได้รับรางวัล Special Encounter Token Trader ก็คือจะมีบทสนทนาอะไรเงี้ยมันไป Candy Work รับรางวัล Candy Call for Coin Battle จน Evil Queen ก็คือล้มล้าง Evil Queen วันนี้แล้วก็อ่านการ์ตูนซะที่เขียนมาก็ร้อยกว่าหน้าซึ่งใช้เวลาประมาณ ห้าหก เดือน เจ็ดแปด เดือนปีหนึ่งในการเขียนนูเกอร์อ๋อคือ fireball ดีที่สุดของ patch นี้คือการตกปลาแบบ Stardew ที่ไม่มีใครเลียนแบบได้แล้วก็
Yes! Bleed for me! <laughs>
โอ้ถาวรหรือเปล่าเนี่ย อะไรวะ Candy Work ยังไม่เปิด อะไรอ่ะ นี่กูหลับอยู่ปะเนี่ย Candy Work คาราวาน กูตอนนี้กูคาราบาวแล้วตอนนี้ หมดแล้วเหรอ โอ้โห Queen Imperial before we can find my sister ใครวะเนี่ย ใครมาอยู่ด้วย อ้าว มึงไปดูเกมภาษาอะไรมารู้เปล่าว่าไอ้คนทำเกมอ๋อ ก็คือต้องเล่น Dota เพื่อปลดโทเค็นไอ้นี่ drop มาตามเนี่ย เนี่ย ถ้าอยากได้ สอง อัน มึงก็ไปเล่น Nature Prophet ซะ Penetrate Earn Teleport and Pusher อ๋อ ดันบ้าน แต่ถ้ามึงจะผ่านทางนะมึงก็ต้องเล่นฮีโร่ที่มันบอก ซึ่งอาจจะได้ สอง อัน แต่ถ้าเล่นตัวอื่นอาจจะได้อันเดียวอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวอื่นมันก็จะมีเนี่ยอันอื่นโผล่มาด้วย Dude อะไรวะเนี่ย หมดแล้วเหรอ ไอ้นี่กิจกรรมนี่คือดีนะ ดีมากๆเลย เยี่ยมมากๆเลย แต่มึงไม่ควรทำนานขนาดนี้อะอะไรวะเนี่ย Invoker อะไรวะเนี่ย กดดู ได้ปะว้าวทุกคนคือสกายราดเมดเศร้าว่ะ เอาสั้นๆเลยเติมดีไหมครับ มึงก็เติมดิ เนี่ย มึงกดกีให้กูด้วยเนี่ย ซื้อเก้ามันมีเก้าตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเอามีแปดซื้อเก้าเผื่อแบบหลุดให้ได้ระดับแรมาก่อนล้างตู้อะไรอย่างเงี้ย ให้ช้ำใจเล่น โอ้เวลานอนกู กูอดหลับอดนอนกูเล่นเกมเพื่อที่จะรอแบบ patch เด้งตอนเช้า กูสังหรณ์ใจอยู่แล้วว่าไฟล์ หนึ่งจุดสาม จิกเนี่ย กูจะได้อะไรจากตรงนี้ กูสาบไม่เปิดเว็บไม่อ่านอะไรทั้งสิ้น กูอยากเปิดแบบพร้อม reaction กับคนดู และสิ่งที่กูได้รับคือรีวิวขายของ กูถามจริง ไม่อยากจะเชื่อสายตา Dota ทู มันตกต่ำขนาดนี้เลยเหรอวะก็อีแค่อัพ patch สิ่งที่สำคัญที่สุดนะตอนนี้ อันนี้ก็สำคัญ แต่มึงควรจะทำอย่างนี้ทุกๆสามเดือน ทุกๆ season มึงควรจะทำอย่างเงี้ยทุกสามเดือนทุกสี่เดือนเลยก็ได้อะให้แบบเต็มที่เลย แต่มึงทำมาแล้วมึงไม่มี patch อัปเดตด้วย ดูนั่นสิเพื่อน Watch and Learn เจ็ดจุดสามห้า ดี วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สาม เจ็ดจุดสามห้า วันที่ สิบสี่ เดือน สิบสอง เจ็ดจุดสามสี่ วันที่ แปด เดือน แปด และทุกอย่างไม่เคยเปลี่ยนมาตั้งแต่ เจ็ดจุดส สามสิบสี่ gameplay กูให้ เจ็ดจุดสามสาม เลย New Frontier เนี่ยเนี่ยนี่ปีหนึ่งผ่านไปเนี่ยยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงโอ้จะเป็นลมจะเป็นลมจริงโอ้เฮ้ยดีครบรอบหนึ่งปีอัปรีมากไอ้สวยไม่สวยก็เข้าใจแบบไอ้มันเป็นสิ่งนี้ควรทำให้มากกว่านี้เข้าใจได้ว่าแม่งมีอยู่สี่เดือนแบบเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดมันเป็นแปดต้นด้วยกูมีแค่สี่เดือนตอนเนี้ยสี่เดือนกับสี่ act act อาร์ตสมาร์ทด็อกเฮ้ยโดฟูมึงกดแรงทำไมเฮ้ยมึงก็ช่วยกูนั่งด่ามันก่อนไอ้หน้ารอไอ้เวนหมดคำจะพูดเลยว่ะถามว่ากิจกรรมมันน่าเล่นไหมมันน่าเล่นแต่มันควรมาพร้อมกับ patch ใหม่ที่ทุกคนอยากจะสนุกไปกับการเล่นเพลิดเพลินไปด้วยกับอีเวนต์อ่ะตอนนี้เหลือแต่อีเวนต์อ่ะไอ้เวนเอ้ยอยากนอนก็นอนไม่หลับมันค้างคาใจคือไงเปลี่ยนสไตล์เป็น Queen Imperia กูรู้สึกดีใจมากเลยแล้วก็อ่ะเดี๋ยว patch ต่อไปก็จะเปลี่ยนร่างเป็นสุดยอดซูเปอร์ไซย่าของสกายลาดเมดแล้วก็หมีทะเลทราย patch แรกคือเปลี่ยนอีเวนฟูเป็นราชินี patch ไอ act สองคือหมีทะเลทราย act สามคือการกลับมาของคริสตัลเมเดนใน skin ที่แปดล้านแปดหมื่นแปดสิบแปด skin ส่วน act สุดท้ายก็คือเอ่อเทขายทุกอย่างด้วยราคาที่ถูกต้องแล้วก็ย่อมเยาให้ทุกคนได้จับจ่ายใช้สอยแบบถูกและลดราคาแบบโหมกระหน่ำนี่คือ roadmap ของ Dota ทู กูถามจริงประทับใจมันเรื่องจริงวะเนี่ยตลกวะเนี่ยหรือว่ามันหลอกเราวะหรือว่า patch มันยังทำไม่เสร็จมันบอกเดี๋ยวกูอัพขายของให้มึงก่อนแล้วกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวมึงด่ากูอะไรเงี้ยโอ้ยจะเป็นลมโอ้ what the fuck โอ้กูรีวิวอะไรไปบ้างเนี่ยโหถ้าคิมสัน
This is where you prove yourself.
ที ไอปีนี้เป็นธนู
Well,
wave แดง wave ไป
or I might.
อันนี้แดงเนี่ย
Is it good?
arrow multi-shot แดงนี่โอ้โหบอกเลยว่าแพงจัดธนูทวยธงโคนคอยอ่ะดูอย่างนี้ไม่สวยว่ะเหมือนพุ่มอะไรวิ่งอยู่ไม่รู้ดูแบบตัวเต็มๆอ่ะสวยเออนี่พอได้อยู่ถ้าสูงๆหน่อยเหมือนพุ่มอะไรสักอย่างลูกตาอยู่ด้านหลังฮ่าฮ่าฮ่า Resident Evil Dota ทูลืมแถม patch มาด้วยไปครับนอนเฮียหมดใจถ้าอยากจะเติมก็เติมแต่ creep สวยอยู่ creep เป็ดอันนี้น่าโดน Cloud Fall เฮ้ยลิกิมันมีมีดแดงด้วยเหรอวะเย็ดเข้ขอดูหน่อย Emote Candy Caravan Season Token Trade Loading Screen มึงควรจะเป็นของแถมอ่ะไม่ใช่ควรเป็นของมาขั้นอะไรให้มันเสียเวลาอันนี้ได้กล่อง Emote สเปรย์สุดท้ายแล้วนี่คือตรงนี้คือ Invoker Candy Loading Screen หลุมอะไรวะเนี่ย Dark Insight You has something light your way อ๋อต้องมีไฟ เอ็ม เอ็ม อาร์ Double Down Snake กูว่าทุกคนต้องพุ่งมาตกปลายามขอบคุณ Source Engine ที่ เนรมิตให้ ปลา Tidehunter กระดิกได้ เฮ้ย มันมีกดคลิกได้หมดเลยว่ะ สเปรย์ โว้โห Invoker จานใหม่ นี่ไง ดาบลิกี่อยู่นี่ มีดลิกี่อยู่นี่ อ๋อ ใครจะโอ้โห อยู่ไกลนะ มีดลิกี่อะเข้านี่ เข้านี่ เข้านี่ นี่นี่นี่ finish act หนึ่ง accomplish Invoker ร่างปกติ โอ้ ย้อมสีทั้งวัน ย้อมสีแบบถึงใจเร้าใจมากเลยน้อง มันน่ามีมีนี่เกมเหรอ ไป นอนนอนนอนแค่นี้ครับ patch ขายของครับผม กลับมาอ่าน patch มันๆกูอ่านอะไรไม่ออกแล้วตอนนี้ ไป บ๊ายบาย ทุกคน อยากซื้ออะไรก็ซื้อ อุดหนุนไปให้เกมมันอยู่ต่อได้ แล้วก็อย่าลืมไป feedback กัน แค่นั้นแหละ บ๊ายบาย ฝันดีฝันดีครับผม bye จ้า น่าเติมให้กี่คะแนน แล้วแต่เลย มีตังก็เติม มันเป็นความสุขของคนมีตังเว้ย เออ มันเป็นความสุขของคนมีตัง คนมีตังเขาเติมอยู่แล้ว แค่นั้นแหละ บ๊ายบาย